Touching the truth.
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง Love หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ดีที่ได้รู้จักทุกๆคนนะคะ พอดีเพิ่งทำแบบนี้เป็นครั้งแรกได้ผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้จะทำให้เต็มกำลังที่สุด ดูสิจะได้ใครกันนะ อ่ะ อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยบอดบอดบอดค่ะ ขอโทษทีนะคะ เอ่ม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ดูสิจะเป็นยังไง สนุกบ้างไหมนะ ว่าใครจะชนะคะ ก่อนที่จะไปดูตอนต่อไปน้องๆต้องพิมพ์ก่อนบอกด้วยนะ ว่าใครจะชนะเนี่ย ฮ่าจะแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ที่ไม่เอาตัวพี่เหมียวออกมาเนี่ย ก็เพราะว่ากลัวว่าจะบังหน้าจอน้องๆจนน้องๆมองไม่เห็นการเล่นเกมนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เกมเนี่ยจะช้าหน่อยนะ เพื่อให้น้องๆได้รับความสนุกและความคิด ของบอทและพี่ โห หน่อยก็ได้นะ โอ้โห ถ้าแพ้ขึ้นมานี่จบเลยนะประเด็นของ YouTube คนนี้ เฮ้อ แล้วก็ช่วยหน่อยอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ติดตามกันด้วยนะ ใครที่มาใหม่และเห็นคลิปนี้ถูกด้วยเนาะ ขอร้องละค่ะ โอเค ไปดูกันเลย ทุกคนรู้ผลเลยอะว่าแพ้หรือชนะ เอ่มศักดิ์ศรีไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เจ็บเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าร้านพิซซ่าไม่ใช่ร้านพิซซ่า เอ่มทางเข้าไปที่ร้านต่างๆเนี่ยอยู่ไหน แต่อันดับแรกขอเล่นหน่อยอีอี <laughs> โอเค เดี๋ยวจะลองวนดูนะ โอเค รอสักครู่นะคะเดี๋ยวเราเดินไปกันเลยนะคะ น่าจะอยู่ข้างหน้านี้แหละ ถ้าที่จำได้นะคะ นั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้ว อยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้ากันเลย ว้าวแล้วค่ะทุกคน <laughs> เมื่อกี้คือ เอ่อ ช่างเถอะนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าร้านพิซซ่าแล้วก็ไปทำเมนูกันเลย เอ่มคงไม่เห็นไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ เนาะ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 โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าร้านไหนทางเข้าอยู่ไหนแล้ว คือเราจะต้องมาทำเป็นเมนูนะ นี่ไงทางเข้า นี่นี่นี่เราจะเข้าไปนี่เลย แล้วก็กดแล้วค่ะนะคะ จะขึ้นเป็นเมนูให้เราทำนะ ถ้าเราทำเสร็จเราก็จะได้รับเงิน เดี๋ยวเราทำเมนู พอใส่เสร็จได้เดี๋ยวเราก็กดเลย อ้าวอ้าวอ้าวไม่ไม่ โอเค ได้ยังอะเอ่อโอเคได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรอกันเลยนะ รอก่อนนะคะ ได้ยังอะนั่นไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง คือพี่ก็อยากขึ้นไปนะ เพราะเห็นคนเคยขึ้นในเครื่องตรงรางนั้นด้วย แต่ก็ไม่ค่อยกล้ามากหรอกค่ะ พอเราใส่ตรงนี้ก็ใส่กล่อง แล้วก็โซบแค่นี้ก็จะได้เงินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ